สิ่งที่ ตัว Veloz ไม่ได้ติดตั้งมานะ นั่นคือ cruise control ท่านผู้ชม legroom ของผู้โดยสารแถวสองเนี่ยสบายๆเลยสำหรับแถวสามก็นั่งได้นะครับแต่ว่าโอเคอาจจะให้เด็กๆหรือ ให้ผู้โดยสารที่ ตัวเล็กๆหน่อยนะครับไปเป็นพื้นที่ของเขาไปอาจจะลำบากทั้งนี้สำหรับคนตัวใหญ่ๆนะครับ ในครั้งนี้นะครับ ท่านผู้ชมสังเกตที่หน้าจอกลางนะมันจะมีฟีเจอร์ที่แสดงสถานะของรถยนต์อยู่ ตอนนี้นะครับเรากำลังไต่ขึ้นเนินชันเนี่ยความชันกี่องศามีบอกไว้หมดนะ สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Auto Motor Thailand ครับวันนี้มีผลทดสอบสมรรถนะของ Toyota Veloz ครับรถอเนกประสงค์รุ่นล่าสุดของ Toyota มานำเสนอรถรุ่นนี้เชื่อว่าหลายๆคนรออยู่ครับลูกค้ากลุ่มนี้นะฮะครอบครัวใหญ่ๆหรือเพื่อนฝูงเยอะๆเนี่ยสบายเลยฮะรถเป็นรูปแบบของ เจ็ด ที่นั่งนะครับอเนกประสงค์แต่วันนี้เราจะไปพิสูจน์สมรรถนะของเครื่องยนต์กันครับ หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยหก แรงม้ากับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที บนเส้นทางกรุงเทพหัวหินนะฮะไปดูกันว่าวันนี้นะครับรายละเอียดของการทดสอบจะเป็นเช่นไร detail ต่างๆของรถมีอะไรเดี๋ยวผมอธิบายให้รับฟังครับ เอาละครับเริ่มเข้าสู่การเดินทางนะครับเราออกเดินทางจาก Toyota Driving Experience Park ที่บางนานะครับ รถในรูปแบบเจ็ดที่นั่งคันนี้ก็ถือว่า เป็น น้องนุชสุดท้องจาก Toyota รูปลักษณ์หน้าตามันก็คือ Veloz เนี่ยมันคือตัวของ Avanza ที่อัปเดตนะครับ เป็นในรูปแบบของ model change เลยนะครับแล้วก็ใช้ชื่อรุ่นว่า Veloz เข้ามาภายใน โอ้โหทำมาใช้ได้นะแม้ว่าตัวคอนโซลตัวแผงข้างจะเป็นในเรื่องของ วัสดุที่เป็นพลาสติกอัดขึ้นรูปมานะครับแต่ว่ามันให้อารมณ์ผิวสัมผัสของวัสดุ soft touch เข้ามาเนี่ย ถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็ความทันสมัยของเขานะเริ่มจากตัวหน้าจอนะครับที่เป็นในรูปแบบของ ดิจิตอลนะครับแล้วก็ตัวจอ กลางเนี่ยที่เป็นรูปแบบของทัชสกรีน ดีไซน์มาได้ลงตัวนะครับในขณะที่ คู่แข่ง ยังเป็นรูปแบบ เข็มกันอยู่นะแล้วก็ฟีเจอร์ไม่ได้มากมายขนาดนี้นะครับ สิ่งที่ ตัว Veloz ไม่ได้ติดตั้งมานะ นั่นคือ Cruise Control ท่านผู้ชม คือเขามองว่า อันนี้มุมมองของผมนะครับ การที่ไม่ได้ติดตั้ง Cruise Control มาเนี่ย สำหรับตัวผมเองนะ Cruise Control ไม่ค่อยได้ใช้งานอยู่แล้วล่ะ ในการทดสอบรถแต่ละครั้งเนี่ย แต่โอเค ถ้าเป็นในรูปแบบของ Adaptive Cruise Control แล้วนะครับ นั่นคือมีการใช้งานเกิดขึ้น เพราะมันจะ ไป ร่วมๆกับหลายๆระบบเข้ามานะ ทั้งตัวเตือนออกนอกเลน ตัวดึงกลับตัวเบรก ให้อัตโนมัตินะครับ ตามรถคันหน้าหรืออะไรอย่างนี้มีมาให้ครบเลย แต่พอ Cruise Control เอาออกไปเนี่ยนะครับ มันก็ จะไม่มีตัวเบรกให้อัตโนมัตินะตามรถคันหน้า แต่ที่เหลือเช่น เตือนออกนอกเลน นะครับ พร้อมกับดึงกลับเนี่ยมีมาให้พร้อมกับมีสัญญาณเตือนมาให้ที่หน้าจอนะครับ รวมไปถึงในเรื่องของตัว อันนี้เลย เมื่อกี้ลองมาช่วงรถติดๆนะครับ ขึ้นเนินสูงๆ ตัว Hill Start Assist นะครับ ก็มีมาให้ ภาษาศัพท์พวกนี้แต่ละค่ายแต่ละแบรนด์อาจจะใช้ภาษาที่มัน เปลี่ยนไปนะ แต่ว่ารูปแบบการทำงานมันคล้ายๆกัน ผมขออนุญาต เรียกตามที่ ผมเข้าใจแล้วกันนะครับ เรียกตามที่ผมสัมผัสมากับระบบพวกนี้แล้วกันนะครับ ทุกครั้งที่เราเลือกโหมดการขับขี่นะ ตรงปุ่ม Drive ที่พวงมาลัย Multi Function ตรงนี้เนี่ย กดไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีในส่วนของ Power ออกมานะครับ แล้วก็ตัว Eco Mode ออกมานะครับ แต่ละโหมดหน้าจอก็จะปรับเปลี่ยนกันออกไปนะครับ ในส่วนของจอกลางก็เป็นทัชสกรีนนะครับ ไล่เรียงลงมาก็จะเป็นพวกแอร์ แอร์อัตโนมัติแต่ไม่ได้ แยกส่วนปรับซ้ายขวานะครับ ไม่ได้มีติดตั้ง ตรงควบคุม Dual Zone มาให้ แต่โอเคด้านบนเนี่ยก็มีตัว เป็น ตัวช่องระบายความเย็นนะครับ ส่งไปทั่วถึงทั้ง ผู้โดยสาร แถวหลังทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ก็มี ติดตั้งมาให้ครบ ถัดลงมาจากระบบปรับอากาศนะครับ มันก็จะมีตัวสวิตช์ Push Start อยู่นะครับ แล้วก็ พวกเซ็นเซอร์ของเข็มขัดนิรภัยนะครับ รถรุ่นนี้เกียร์เป็น ซี วี ที นะ แต่เพิ่มฟีเจอร์ในส่วนของบวกลบมาให้นะครับ บวกลบตำแหน่งเกียร์เนี่ยเขาซอยเป็น เจ็ด จังหวะ เดี๋ยวเราจะมีโอกาสได้ลองนี้แต่ว่า Paddle Shift ไม่ได้มีนะครับ มีที่ตำแหน่งเกียร์อย่างเดียว ถัดลงมาก็จะเป็นพวกเบรกมือ ไฟฟ้าพร้อมกับตัว ออโต้โฮนะครับ พูดถึงแล้วนะครับ Veloz เนี่ยฟีเจอร์ต่างๆที่ให้มาเยอะนะครับ แม้ว่า cruise control จะไม่มีนะ แต่อย่างอื่นเนี่ยให้มาเต็มเลย ในรุ่นท็อป มี wireless charge มาให้ด้วยนะครับ วางไว้ตรงบริเวณที่เท้าแขน ช่องเสียบ ยู เอส บี อะไรมีมาพร้อมหมดเลย หนึ่งเรื่อง ที่วางแก้ว มีมาให้เยอะแล้วก็ที่แจ๋วนะครับคอนโซลหน้าเนี่ยมีทั้งมุมซ้ายแล้วก็มุมขวา วางแบบอยู่ข้างหน้าช่องปรับอากาศเลยครับก็จะได้รักษาความเย็นของเครื่องดื่มมาไว้ได้นะครับกาแฟอะไรระหว่างทางการขับขี่ แต่ช่วงล่าง ข้างหน้า อิสระแม็กเฟอร์สันข้างหลังเป็น torsion นะครับ แต่ torsion set มันดีนะไม่ถึงกับแข็งกระด้างอะไรอย่างนั้นไม่ไม่ไม่ใช่นะครับ set up มาแจ๋วเลยครับ ผมใช้อยู่ความเร็วประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ รอบเครื่องยนต์นะถ้าในกรณีที่ว่าเป็นความเร็วปลายแล้วนะผมล็อกความเร็วประมาณนี้นะครับ รอบเครื่องยนต์ก็ ในกลุ่มอีโคคาร์เลยแหละอยู่ประมาณสัก พันแปดร้อย พันเจ็ดร้อย รอบโดยประมาณนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของ ความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบปุ๊บเนี่ย รอบเขาอยู่ไม่เกิน สองพันสองร้อย นะคุณผู้ชมก็เป็นใน ในย่านความเร็วของในกลุ่มรถอีโคคาร์นะครับที่ที่ ความเร็วเท่านี้แล้วรอบประมาณนี้ ตอนนี้เราวิ่งเราวิ่งมาใช้ระยะทางประมาณเกือบเกือบสองร้อยกิโลแล้วอยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกิโล อัตราสิ้นเปลืองแสดงอยู่ที่ประมาณ สิบห้าจุดสาม สิบห้าจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแล้วก็ตลอดระยะทางที่เราทำการทดสอบมานะ คือลองทุกโหมดโหมดขับขี่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโหมด power โหมด eco นะครับหรือโหมด เอ ไอ เนี่ยเราลองหมดเพราะฉะนั้น การตอบสนองของ เครื่องยนต์ตอบสนองคันเร่งมันก็จะเปลี่ยนไปตามโหมดอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมลองดูฟีเจอร์ต่างๆที่อยู่ข้างในรถนะครับ ไม่พูดถึงตัว cruise control นะเพราะว่าไม่มีไม่มีติดตั้งมาให้แต่อันอื่นเนี่ยมีมาให้ ครบเลยแหละแล้วก็ความอเนกประสงค์ของเขานั่งแถวสองนะครับ พื้นที่เหลือๆนะ คือ legroom ของผู้โดยสารแถวสองเนี่ยสบายๆเลยสำหรับแถวสามก็นั่งได้นะครับแต่ว่าโอเคอาจจะให้เด็กๆหรือ ให้ผู้โดยสารที่ ตัวเล็กๆหน่อยนะครับไปเป็นพื้นที่ของเขาไปอาจจะลำบากไปนิดสำหรับคนตัวใหญ่ๆนะครับ ภาพรวมทั้งหมด โอเคนะครับช่วงล่างพอความเร็วสักเกินร้อยขึ้นมานะ ตอนแรกเข้าใจว่าจะออกเป็นเด้งๆนะครับลองกระโดดคอสะพานลองลองช่วงถนนที่เป็นลอนดูนะครับ ปรับเซตมาดีเป็นเป็นคานแข็งเป็นช่วงล่างแบบ torsion ที่ปรับเซตมาลงตัวเลยนะครับไม่ไม่กระด้าง ออกไปทาง feel แน่นๆนะครับแล้วก็ พวงมาลัยการควบคุมเนี่ยแม่นยำนะ แม้ว่าเป็นตัวของไฟฟ้าก็เถอะนะครับ อีกหนึ่งจุดที่สัมผัสได้เลยคือเรื่องของคันเร่ง การตอบสนองคันเร่งในโหมดต่างๆนั้นที่เขาล็อกเอาไว้นะครับ แน่นอนว่า power เนี่ยตอบสนองคันเร่งได้ค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับ ติดเท้าเลยนะครับ Eco กับตัวของ normal ก็ลดหลั่นลงมา แต่การใช้โหมด normal เนี่ย บางครั้งที่ผมต้องการเร่งแซงนะ หรือบางครั้งที่ รถ กำลังของรถมันตกลงมา ต้องการให้ความเร็วไต่ทะยานขึ้นใหม่ๆ มันเหมือนมีอาการรอรอบเล็กน้อย อีกหนึ่งเรื่องที่ที่ชอบนะครับ เรื่องของระบบเบรกท่านผู้ชมครับ ลองเบรกดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักเบรกที่เบาหรือน้ำหนักเบรกที่หนักนะครับ อาการที่รถ เวลา โมเมนตัมถูกถ่ายเทเนี่ย หน้ามันจะบีบทิ่มนิดนึงใช่ไหมครับ แต่ตรงเนี้ย set up มาดี เวลาเบรกแล้วหน้าไม่ค่อยทิ่มเท่าไหร่นะครับ มีการกระจายแรงเบรกที่โอเคเลยนะฮะ เหยียบเบรกแรงๆก็ไม่ค่อยหัวไม่ค่อยทิ่มนักนะ ถือว่าสอบผ่านในครั้งนี้นะครับ ท่านผู้ชมสังเกตที่หน้าจอกลางนะ มันจะมีฟีเจอร์ที่แสดงสถานะของรถยนต์อยู่ ตอนนี้นะครับ เรากำลังไต่ขึ้นเนินชันเนี่ยความชันกี่องศามีบอกไว้หมดนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นลูกเล่นหนึ่งอย่างที่ ที่ทาง Toyota ใส่ไว้ให้นะครับ แจ๋วเลยมาเจอสภาพเส้นทางอย่างนี้ได้ได้ใช้ฟีเจอร์พวกนี้ด้วยนะครับ ซึ่งบางบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ทดสอบอะไรขนาดนี้นะ สภาพเส้นทางก็ถามว่าชันไหมชันเลยแหละ ผมพยายาม ล็อกความเร็วไว้อยู่ที่ สองพัน รอบนะครับ ให้ ซี วี ที เนี่ยค่อยๆไต่ ความสูงขึ้นมาเองนะ มีอาการบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ฟันฝ่าไปได้ อาการที่ว่าหมายถึงว่าอาจจะแบบมีช่วงรอรอบบ้างนิดนึงนะ เติมคันเร่งเข้าไป เติมน้ำหนักคันเร่งเข้าไปก็ ไปต่อได้นะครับ แต่อีกอย่างหนึ่ง รถคันนี้มีบวกลบที่ตำแหน่งเกียร์นะ ก็สามารถใช้พวกนี้แหละครับ เรื่องของขึ้นลงทางลาดชันหรือว่าการเข้าโค้งนะครับ ด้วยความเร็วด้วยการใช้ Engine Brake ด้วยการใช้อัตราทดของเกียร์เป็นตัว drop ความเร็วเนี่ย ก็ ทำให้ขับขี่ได้สนุกยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมก็นี่แหละ เอาบวกลบ เล่นอย่างเดียวพอ โอ้ ความชันใช้ได้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกตั้งแต่แรก คันนี้มีการเอาตัวระบบ Hill Start Assist เข้ามาไว้ด้วย ในกรณีที่เรา จอดติดอยู่บนสะพานนะ หรือบนเนินชันแบบสภาพเส้นทางแบบนี้นะครับ ถ้าเราปล่อยเบรก ปล่อยขาจากเบรก รถมันจะไหลลงเนินนะครับ แต่พอระบบนี้เข้าไปเนี่ยเขาจะค้าง ช่วยเอาเบรกมาค้างรถไว้ให้ไม่ให้ไหลลงเนินเนี่ยประมาณสักสามวิโดยประมาณ หลังจากนั้น ช่วงเวลาตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนเท้าจากเบรกไปที่คันเร่งได้โดย มีเวลาเหลือเฟือนะครับ รถมันก็จะไม่ไหล เพราะฉะนั้น อันตรายที่มันจะทำให้เกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันก็จะไม่มีนะครับ ในกรณีที่เราจอดรถนะครับ ตรงนี้ก็จะมีกล้องมองภาพรอบคันมาแสดงให้เห็นอยู่ที่หน้าจอกลางนะครับท่านผู้ชมใช้ปุ่มบริเวณพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันตรงนี้เนี่ยกดเข้าไป นี่นะครับ รอบคันที่เห็น ด้านหน้าหรือเราจะเลือกมุมภาพ ให้เป็นเพียงด้านข้างทั้งซ้ายและขวาหรือข้างหน้าอย่างเดียวก็ได้นะอันนี้เป็นเป็นดวงตาที่เขาติดไว้ให้รอบๆคันเพื่อ การใช้งานที่มันปลอดภัยนะครับหรือว่า สิ่งกีดขวางต่างๆที่อยู่รอบๆรถตอนนี้เราจอดเนี่ยเราก็สามารถเห็นได้จากกล้องตรงนี้ถือว่าโอเคนะใช้ได้เลย